โอ้ดอกพริกค่ะ ว้าว ดอกเยอะดอกตึมโอ้เพื่อนๆดูทุกยอดเลยค่ะโอ้ การหนักอย่างนี้นะคะทำยังไงคะแม่ก้อยขาในกรณีที่เหลืองมากด่างมากเนี่ยเพื่อนๆเด็ดยอด เด็ดยอดทิ้งเลยค่ะ ให้เขาแตกยอดแตกใบใหม่นะคะ แล้วก็ราดรสสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เยี่ยมเลยค่ะอยู่ที่ประมาณสองหรือสามอาทิตย์นะคะนี่ พริกของเพื่อนก็จะใบเขียวเข้มติดดอกออกผลให้เพื่อนๆแน่นอนค่ะทำเลยค่ะทุกคนสูตรนี้เลย ผมไปทดลองแล้วเห็นผลจริง โอ้ ดกมาก <laughs> กระตุ้นการเปิดตาดอก ดอกใหญ่สีสดสวยอย่างนี้เลยจ้าดูเพื่อนๆไม่ได้มีแค่นี้นะดู ราก นี่หมอกกันมาเยอะๆอย่างนี้เลย พริกบ้านแม่ก้อยดกจริงๆค่ะนี่ก็คือผลงานต้นที่เห็นนี้จากต้นที่โทรมๆเลยค่ะใบหงิกมากเหลืองมากต้นโทรมมากนะคะนี่เห็นไหมคะต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเจอเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวนะคะในพริกนะคะเพื่อนๆดูใบหงิกใบงอมากแก้ปัญหายังไงคะแม่ก้อยนี่ดูผลงานอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้เลยนะคะพริกใบหงิกใบงอค่ะหรือพืชทุกชนิดค่ะใบหงิกงอเหลืองนะคะอันดับแรกเนาะถ้าใบหงิกใบงอนี่ตรงนี้ตรงนี้ยังเหลือรอยนะคะนี่เห็นไหมคะเห็นแบบนี้เด็ดเลยค่ะเด็ดยอดไปทิ้งเลยนะคะอย่าทิ้งไว้ใต้โคนต้นนะคะเนี่ยใบโค้งอย่างนี้ก็ใช่ค่ะเจอเพี้ยทั้งนั้นเลยเด็ดไปทิ้งไกลๆเลยหรือจะนำไปเผาไฟนะคะเด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อกระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะและใส่อะไรใช้ปุ๋ยอะไรนะคะพริกของแม่ก้อยจากต้นโทรมๆมาเป็นพริกดกจนกิ่งโค้งกิ่งย้อยแบบนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอแก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะที่มาเยอะๆในหน้าฝนค่ะอยากให้พืชเขียวงามติดดอกออกผลดีนะคะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
เริ่มด้วยกันเลยค่ะให้เพื่อนๆนะคะไปหาเลยค่ะดินหมักนะคะหรือปุ๋ยหมักทุกสูตรที่เพื่อนๆมีแต่ครั้งนี้แม่ก้อยใช้ดินหมักจากเศษอาหารค่ะ เศษอาหารในครัวไม่ต้องทิ้งนะคะแม่ก้อยก็มาใส่ถังปุ๋ยหมักดินหมักนี้นะคะใส่เศษอาหารแล้วก็ใส่ดินทับไปอีกชั้นหนึ่งและตามด้วยปุ๋ยคอกค่ะแม่ก้อยก็จะหมักไว้อยู่ที่ประมาณนะคะหนึ่งเดือนค่ะเราก็จะได้ดินที่มีแร่ธาตุสารอาหารครบนะคะไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันเลยค่ะ
สูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองจุดด่างค่ะทำให้พืชต้นที่โทรมๆนะคะกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะอันดับแรกนะคะเป็นดินหมักนะคะจากเศษอาหารนะคะมีปุ๋ยคอกต่างๆนะคะดินหมักทุกสูตรนะคะที่เพื่อนๆทำกันไว้นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเป็นดินถุงหรือเป็นดินใบก้ามปูใช้ได้เช่นกันนะคะมีแร่ธาตุสารอาหารครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะเป็นปุ๋ยคอกค่ะครั้งนี้แม่ก้อยใช้ขี้วัวนะคะเพื่อนๆมีขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่นะคะได้หมดเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ผงชูรสนะคะในสูตรนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะคะขอให้มีน้ำซาวข้าวนะคะอย่าขาดนะคะ แก้อาการใบหงิกใบงอใบจุดด่างใบหดเล็กนะคะเจอเพลี้ยไฟลายแดงค่ะขาดไนโตรเจนขาดแคลเซียมด้วยเพื่อนๆมาเลยค่ะอันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆนะคะ มาเลยค่ะพรวนดินเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพริกในกระถางนะคะหรือปลูกลงดินนะคะใช้สูตรเดียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะพรวนดินเลย ดินแน่นไปด้วยจ้ะ ดินแน่นไปดินเหนียวไปนะคะพืชไม่งามจ้ะ พรวนดินก่อนเลยพรวนดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกค่ะขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่เราก็โรยเลยจ้ะ โรยรอบๆเลยนะคะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับต้นพริกนะคะ ใส่ขี้วัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็น ขี้เถ้าถ่านค่ะ กำจัดเชื้อโรคเชื้อรา ที่ซุกซ่อนอยู่ในดินปรับค่า พี เอช ในดินค่ะไม่ให้เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนะคะนี่ดูเลยเพื่อนๆ นี่ แม่ก้อยปลูกพริกไว้ในเข่งค่ะ เห็นไหมนี่ก็จะบอกว่าจากต้นโทรมๆใบหงิกใบงอเหมือนกัน เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะเราก็ใส่ดินหมักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลย เราจะใส่สูตรนี้ยังไงคะแม่ขาเราจะใช้นะคะเดือนละครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้กับพืชนะคะพืชจะงามสวยติดดอกออกผลดีเลยค่ะเพื่อนๆจากนี้ดูโอ้ งามอ่ะ นี่ดูเข่งใบเดียวนะคะมีทั้งนะคะเมลอนแล้วก็ ต้นหอมนะคะหอมเมืองเลยค่ะแล้วก็ต้นพริกค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งสองสามแล้วก็ตามด้วยขี้วัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่มไนโตรเจนให้กับต้นพืชเลยค่ะ โรยๆรอบๆเลยจ้ะ อย่างนี้เลย แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอจ้ะ ปลูกลงดินก็ทำแบบนี้นะคะขี้เถ้าถ่านค่ะโรยลงไปเลย ขี้เถ้าถ่านนี่กำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ย หนอนบุ้งหนอนด้วงต่างๆที่ซุกซ่อนอยู่ในดินได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ทุกคนดูมดนี่โอ้โหกระเจิงกันออกมาอย่างนี้นะคะมดที่ซุกซ่อนอยู่ในดินค่ะเจอสิ่งนี้เข้าไปค่ะดูแตกฮือกันออกมาเลยค่ะ
ใส่ปุ๋ยทางดินไปเรียบร้อยแล้วจ้ามาทำสูตรปุ๋ยน้ำเลยจ้า
อาการพืชใบหงิกงอต้นโทรมกลับมาเขียวงามสวยติดดอกออกผลอีกครั้งค่ะมีน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวก็คือน้ำล้างข้าวในช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆก็เก็บไว้ได้เลยนะเก็บไว้หลายวันก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวจะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งเปิดตาดอกนะคะทำให้พืชเขียวงามสวยแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอค่ะ
นี่เลยค่ะผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ
เร่งการแตกรากฝอยเร่งการติดดอกออกผลค่ะผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนค่ะ เราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งค่ะ พืชจะงามสวยมากๆแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะสองฝานะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง สูงนะคะใส่ลงไปเลย สองฝาจ้า ทำให้พืช ใบเขียวใบใหญ่แก้ใบจุดด่างเหลืองต้นโทรมจ้า แล้วค่ะเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะทำแล้วใช้ได้เลย
แล้วค่ะเราก็ใช้เลยจ้า สูตรนี้นะคะต้นกล้าเล็กๆนะคะใช้ได้เช่นกันนะคะนี่ต้นเคียวค่ะ ต้นเล็กแค่แกนไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยขา เคลอยากให้เขียวใบใหญ่โตเร็วนะคะใช้สูตรนี้ได้เลยโอ้ดูเพื่อนๆดูต้นกล้าพริกเล็กๆค่ะใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเลยค่ะ ต้นหอมค่ะหอมเมืองเลยค่ะ ลดเลย ผสมนะคะใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นค่ะใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งค่ะก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยค่ะหนึ่งแก้วใหญ่ๆเลยจ้า แล้วฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบฉีดพ่นบนใบใต้ใบเลยค่ะพ่นที่หน้าดินต้นกล้าเล็กๆใช้ได้เลยนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่แต่บำรุงพืชผักนะคะบอนสีค่ะใช้ได้เลยค่ะ สีสวยมากทุกคนฉีดพ่นเลยค่ะ นี่โอ้ใบสวยใบใหญ่สีสดสวยนะคะสูตรนี้นะคะเร่งสีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย ไม้จ้าเร่งรากได้ด้วยจ้ะฉีดพ่นเลย นี่นี่ใครปลูกกล้วยไม้นะคะฉีดพ่นสูตรนี้การออกรากได้เป็นอย่างดีเลยจ้ะ รากเยอะรากตึมนี่ทำให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นดอกกล้วยไม้ ง่ายๆอย่างนี้เลยจ้าป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะ
ใบเขียวใบใหญ่ใบสวยจริงๆกล้วยไม้ยังไม่ออกดอกนะคะสูตรนี้เลยจ้า และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะหนึ่งขันนี้นะคะเราผสมต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ฉีดพ่นหรือราดรดนะคะตามสะดวกเลยนะ นี่เคล็ดลับนี้เลยค่ะจากใบหงิกใบงอต้นโทรมกลับมาติดดอก ออกผลให้เพื่อนๆอีกครั้งค่ะโทรมทำสูตรนี้เลยค่ะแล้วเราก็ราด น้ำซาวข้าวสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ราดได้ชุ่มเลยจ้ะ ก้อยปลูกพริกในเข่งนะคะ ราดลงไปเลยจ้า ให้ชุ่มเลยนะคะ ราดให้ชุ่มเลยค่ะ ขี้เถ้านี้กำจัดเชื้อโรคเชื้อรากำจัดเพลี้ยแป้งกำจัดหนอน ต่างๆร่วงต่างๆที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะคะนี่แม่ก้อยทำนี่ช่องทางด่วนสำหรับพืชค่ะเทปุ๋ยของเราใส่ไปในท่อทางด่วนเลยค่ะ ป้องกันหน้าดินแข็งนะคะปุ๋ยไม่ซึมสู่รากพืชค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมน้ำซึมเร็วมาก นี่แก้วนี้เลยค่ะจากต้นพริกที่โทรมๆใบหงิกใบงอใบเหลืองจุดด่างรากเน่าโคนเน่านะคะกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลให้เพื่อนๆอีกครั้งค่ะเราก็ราดรสสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย โอ้แม่ก้อยทำแล้วเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆทดลองทำได้เลย นี่ผลงานค่ะจะบอกว่าตอนแรกเขาเป็นยังไงนี่ตอนแรกเขาเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหอาการหนักอย่างนี้เลย อาการหนักอย่างนี้นะคะทำยังไงคะแม่ก้อยขาในกรณีที่เหลืองมากด่างมากนะเพื่อนๆเด็ดยอด เด็ดยอดทิ้งเลยค่ะ ให้เขาแตกยอดแตกใบใหม่นะคะ แล้วก็ราดรสสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เตรียมเลยค่ะอยู่ที่ประมาณสองหรือสามอาทิตย์นะคะนี่ พริกของเพื่อนก็จะใบเขียวเข้มติดดอกออกผลให้เพื่อนๆแน่นอนค่ะทำเลยค่ะทุกคนสูตรนี้เลย ผมก็ทดลองแล้วเห็นผลจริงใบหงิกใบงอใบกูดค่ะ เห็นก็อย่าปล่อยไว้ค่ะเด็ดเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นเพี้ยเพี้ยไฟลายแดงค่ะ เข้ามาเกาะนี่มันก็เด็ดทิ้งเลยก็ราดรสด้วยสูตรนี้เลยจ้า ราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ราดรสที่ใช้พุ่ม ราดรสทั้งต้น ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ให้ชุ่มเลย นี่เราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดโชยเบาๆนะคะเพื่อนๆจ๋าในกรณีที่เห็นดอกอย่างนี้นะคะ ฉีดโชยเบาๆแล้วก็เน้นที่ลำต้นค่ะให้ลำต้นแข็งแรงพ่นใต้ใบกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงฉีดพ่นเลยค่ะทุกคนเขียวโตเร็วทันใจติดดอกออกผลดีจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ใบหงิกใบงอไม่สวยไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้เลยค่ะทุกคนไปก่อนค่ะ